สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำยากะทิกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เราใช้เป็นปลาทับทิมค่ะ หนึ่งตัวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไส้ออกด้วยค่ะ กระชาย หอมแดง พริกแห้งเม็ดเล็ก พริกแห้งเม็ดใหญ่ กระเทียมจีน ตะไคร้ซอย ข่าหั่นแว่น ใบมะกรูด ผิวมะกรูด กะปิ กะปิวันนี้เราห่อใบตองแล้วนำไปปิ้งไฟค่ะ ปลาอินทรีเค็ม เราห่อใบตองแล้วก็นำไปจี่ในกระทะค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำปลา ผงปรุงรส ในส่วนของน้ำยากะทิวันนี้เราใส่ในส่วนของตีนไก่ด้วยนะคะ ตีนไก่เราก็ต้มไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเราก็ต้มในน้ำร้อนก่อนหนึ่งน้ำค่ะ ก็หัวกะทิ หางกะทิ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือต้มปลาและต้มเครื่องต่างๆกันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้มปลากันก่อนเลย เราใช้หางกะทิค่ะ นำปลาทับทิมค่ะ ลงไปต้มเลย และไม่ต้องคนนะคะ เติมน้ำให้ท่วมตัวปลานะคะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือด เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ กะทิเริ่มเดือดจัดแล้ว เราจะตามด้วยตะไคร้ กระเทียม หอมแดง กระชาย ตามด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก เราจะต้มปลากับเครื่องทุกอย่างนะคะ ให้สุกพร้อมกันเลย ตอนนี้ปลาทับทิมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สตักปลาและตักเครื่องต่างๆมาพักไว้ให้หายร้อนก่อนค่ะ เราจะพักเครื่องทุกอย่างให้หายร้อนก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำที่เราต้มเครื่องเมื่อสักครู่นะคะ เราจะยังไม่ทิ้ง เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ หลังจากเครื่องทุกอย่างหายร้อนดีแล้วนะคะ เราจะนำเข้าเครื่องปั่นวันนี้เรามีเครื่องเตรียมอาหาร Marvel X รุ่น เอ็ม วี สองแปดเก้า จะมาเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงในการทำอาหารให้กับเรานะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย เราสามารถทานทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ เพราะเครื่องปั่นสามารถปั่นได้โดยละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ เราทยอยตักใส่ลงไปนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ เราใส่ลงไปเลย ค่ะ เราจะเริ่มปั่นที่สปีดสองก่อนนะคะ แบบเบาก่อน ทีนี้เราลองเปิดดูค่ะ แล้วเราจะใช้นะคะ ไม้พายค่ะ เขี่ยด้านล่างขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ ปั่นง่ายมากเลยค่ะ ข้างล่างที่อยู่ขึ้นมาก็จะได้ขึ้นมาข้างบนค่ะ ปั่นต่อค่ะ ตอนนี้ละเอียดพอใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอื่นต่อเลยค่ะกะปิค่ะ กะปิที่เรา ปิ้งไว้ เราจะแกะเนื้อปลาอินทรีเค็มใส่ลงไปด้วยค่ะน้ำยาของเราจะได้มีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเนื้อปลาทับทิมเดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อปลาใส่ลงไปปั่นกันเลยค่ะ เราล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะก่อนแกะเนื้อปลา นี่ค่ะ หลังจากแกะเนื้อปลาเสร็จแล้วค่ะเราจะมาปั่นต่อ เราจะใช้สปีดสองค่ะปั่นต่อเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเนื้อปลากับเครื่องต่างๆผสมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วค่ะเราสามารถทานได้ทั้งหมดเลยค่ะเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หัวกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหัวกะทิ เคี่ยวให้หัวกะทิงวดเล็กน้อยนะคะ หัวกะทิงวดลงแล้วนะคะเราจะนำเครื่องต่างๆที่เราปั่นไว้ค่ะ ลงไปผัดกับกะทิค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ ตักออกให้หมด ผัดกับกะทิค่ะ ให้หอมเลยค่ะ เราเติมหัวกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ผัดให้เขาหอมค่ะ ระวังก้นหม้อไหม้ด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างหอมแล้วนะคะ เราใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของกระชายมากเลยค่ะ เราเติมน้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ น้ำที่เราต้มเครื่องเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ขอน้ำยาเราเข้มข้นมากเลยค่ะ เราคนให้เครื่องละลายก่อนค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำกะทิเดือด น้ำกะทิเริ่มเดือดแล้วเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรส เกลือป่น เราใส่เกลือป่นไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาเราใส่สามค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ถ้าใครไม่ทานหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่เราอยากใส่ให้ตัดรสชาติให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ รอให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก็ชิมรสชาติค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ รสชาติของน้ำยากะทิเนี่ยก็จะมีรสชาติเค็มนำนะคะ หวานตามเล็กน้อย ก็รสชาติกลมกล่อม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมจากเครื่องแกงนะคะ เครื่องสมุนไพรที่เราปั่น แล้วก็กลิ่นหอมจากน้ำกะทิ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ กะทิก็เริ่มเดือดแล้ว เราจะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะ ตามด้วยเท้าไก่ค่ะ หรือตีนไก่ รอให้ทุกอย่างนะคะ เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำยากะทิเราเดือดดีแล้วนะคะ เราจะปิดแก๊สกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาตักใส่ชามกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยากะทิก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ